เดี๋ยวฉันอาบน้ำไปด้วย เผื่อแกไปด้วยดีไหม
ไม่อะ อาบน้ำไปก่อนเลย
ไม่เอาอะ
5247 5249 48
โอ้ ลูกไฟ ลูกไฟ
โน่ 42 ฟุต
ท้ายดีครับ
ออกแล้ว ขอ 3837 ท้ายดี